สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Mercedes Benz นะฮะ แล้วนี่ทาง
ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 แห่งนี้นะครับ
นี่แล้วทางด้านซ้ายมือนี่ครับ
นี่คืออยากให้แบบ ใครได้ลองขับได้ลองนั่งนี่ได้สัมผัสนี่ก็คือนี่คือ Maybach นะครับของเป็นแบรนด์ที่แบบ
ไม่ เป็น
up level ขึ้นไปสูงกว่า
แบรนด์ ของใช่
Mercedes Benz อีกนะนี่คันนี้ต้องระดับผู้นำจริง
ระดับนี่
ระดับผู้นำจริงนะก็นี่ก็คือ Mercedes Benz นะครับเดี๋ยวบรรยากาศต่างๆนะ
มีรุ่นอะไรบ้างมีอะไรในงานบ้างนะครับเราจะไปดูกัน
ใครที่เป็นสาวกของ
ของ Mercedes-Benz นะครับ
ดาวสามแฉกนี่นะหรือว่า Mercedes Benz นี่ก็คือมาได้
มาได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่12
นะฮะ1 ถึง 12 ธันวาคมนี้นะครับ
ผมมาดูนะครับ
ชอบรุ่นไหนมาดูมาขับได้ที่นี่มีรถให้ทดลองขับ
ใช่ครับ มีทดลองด้านหลังมีทดลอง
ใช่นะครับก็เข้ามานะ
เข้ามาเดินดูครับ
ไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหนก็แล้วแต่นะคันนี้ต้องบอกว่ารถที่นี่มันขับมันมากแล้วก็เดี๋ยวนี้
ชม ใช่
Mercedes Benz เนี่ยมีรุ่นประกอบ AMG
มี AMG
AMG ทุกตัว ต้องบอกว่าใช่ใช่ทุก
ทุกตัว
line up มีหมดรถเล็กรถใหญ่แบบว่ามาถึงปุ๊บนี่คือเต็มเหนียวมาแล้ว
แรงมาแล้วเลยแรงมาจาก
แรงมาแล้วขับสนุกจริงๆ
โรงงาน
ทุกคันนะฮะหรือว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะ
ครับ
ซื้อไปเสร็จปุ๊บใครเป็นลูกค้าก็จะได้ไปทดลองขับที่สนามช้าง
ที่สนามช้างด้วย
นะฮะ Mercedes Benz ก็จะจัดแบบ Experience ต่างๆ เป็น Driving Experience นู่นนี่นั่นอบรมให้ขับ
อ๋อมีการอบรมมีการขับ
ลูกค้าจะได้ขับได้อะไรเงี้ยโอ้สนุกมากนะฮะ
อ่า ได้ข้อมูลในการขับขี่ที่เพิ่มขึ้น
เรียกว่าขับให้ถูกต้องดีกว่า รู้ว่ารถมันมีสมรรถนะที่สูงเนี่ยก็จะขับให้มันถูกต้องนะครับ
อ่า อ่าใช่ รถที่มันแรงๆมันต้องควบคุมยังไงนะครับ
มี instructor สอนด้วย การเข้าโค้งการขับขี่อะไรไม่ใช่ขับเล่นอย่างเดียว
อ้าว
มี station ให้เลือกนะฮะแล้วก็ขับปุ๊บอย่างเงี้ย
อามี อ๋อมี
หรือว่าใครที่เป็นแนว SUV เขาก็มีสนาม SUV ให้ขับ
ก็มีหมด
มีหมดนะฮะนอกจากรถที่แพงแล้วซื้อแพงๆแล้วก็ต้องขับและใช้งานให้เป็นให้คุ้มนะครับ
อะฮะ แล้วเขา แถมการฝึกอบรมให้ด้วยนะครับอา
อือฮึ อ่ะตอนนี้ก็ลองชมรถบรรยากาศในบูธของ Mercedes Benz ที่งานมหกรรมยานยนต์ในครั้งนี้
ครับ
นะฮะบรรยากาศในบูธของ Mercedes Benz ที่งานมหกรรมยานยนต์ในครั้งนี้
ครับ
มีรถอะไรบ้างใครชอบแบบไหนมาชมมาเลือกมาดูกัน
ครับมี
นะครับ1ถึง12
1-2 ธันวา
นะครับ
อา
AMG, Driving Performance.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.